สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ วันนี้หมอควีนจะมา pick a card ภาพโดยรวมว่าเหตุการณ์ที่คุณจะได้พบเจอใน สาม เดือนข้างหน้านี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนาว่า สาม เดือนนี้ คุณจะเจอเหตุการณ์เรื่องราวอะไรบ้างเป็นแบบภาพรวมนะคะ ซึ่งไม่ใช่ pick a card นะ แต่เป็นภาพรวมโดยรวมเลย สิ่งแรกที่คุณจะเจอนะคะก็คือ Eight of Wands Eight of Wands คืออะไร คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือคุณมีความตั้งใจที่จะลงทุนทำอะไรบางอย่าง หรือทำการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณบางอย่างนะคะ ใน สาม เดือนนี้นะ เอ่อ เมษา พฤษภา มิถุนา ไพ่เตือนให้คุณระวังสุขภาพนะคะ ระวังสุขภาพความเจ็บป่วย หรือว่าความเครียด อาการซึมเศร้า หรือว่าความทุกข์ความกังวลใจ ระวังในเอ่อโรคกระเพาะ ไมเกรนนะคะ หัวใจ เข่า ไม่มีเรี่ยวมีแรงนะคะ ในสิ่งนี้นะ ใน สาม เดือนนี้นะ มีเมษาพฤษภามิถุนา ถ้าคุณถามเรื่องการเงินใน สาม เดือนนี้คุณจะได้เงินเข้ามาค่ะ เงินเข้าเข้าออกออกนะคะ เงินเข้ามาออกไปเข้ามาออกไป แต่ก็ยังพอมีเงินนะคะ ยังพอมีเงินเหลือกินเหลือเก็บอยู่บ้างนะคะ หรืออาจจะบางท่านในดวงบางท่านจะมีรับลอยนะคะ เรียกว่าได้เงิน double เลย double สามสี่เท่านะคะ แต่ในเรื่องสภาวะของการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นของคุณเนี่ย จะอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด หรือความอึดอัดใจ ความไม่สบายใจของคุณหรือนะคะ ระวังจะมีการมีปากเสียง มีการขัดใจกัน หรือว่าคนอื่นจะนำเรื่องราวความวุ่นวาย ความปวดหัว ความเครียด ความกังวลมาให้คุณใน สาม เดือนนี้ เมษาพฤษภามิถุนายนนี้นะคะ ก็จะต้องเตรียมตัวหรือตั้งมือ เอ่อ เตรียมตัวตั้งรับในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เขาเรียกว่า stand by นั่นเองไพ่ใบนี้คือธุรกิจการงานของคุณจะเจริญราบรื่นรุ่งเรืองขึ้น จะเจริญรุ่งเรืองราบราบรื่นขึ้นนะคะ การเริ่มต้นการทำธุรกิจใหม่ๆ ไพ่การเดินออกจากปัญหาเก่าๆ ความกังวลใจ ความเครียด หรือว่าอุปสรรคในเรื่องของการงานของคุณนะคะ หรือว่าความกังวลใจ หรือว่าคุณอาจจะอยากจะเดินออกจากปัญหาเก่าๆ หรือคนที่ทำให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจ หรือคุณอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องหลบหนี หรือว่าหลบเลี่ยงไปอยู่คนเดียวลำพังก็ได้เช่นกัน หรือคุณอาจจะหาที่สงบเงียบในการปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาทำสมาธิของคุณ หรือไปหาสถานที่ที่ทำให้คุณเบาสบายใจนะคะ ไพ่ใบนี้คือ การเงินของคุณจะค่อนข้างจะดีนะในสามเดือนนี้นะคะ ถาม ถามเรื่องการเงิน การเงินก็จะดีขึ้นดีขึ้น ไพ่ใบนี้คือความกังวลใจค่ะ จะมี เอ่อ จะมีเรื่องให้คุณต้องคิดถึงขั้นนอนไม่หลับ กินก็ไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับ มีความกังวลหรือว่าภาระหนี้สินที่คุณแบกรับไว้ ในสามเดือนนี้ถือว่าคุณยังต้องลุยและต้องทรหดอดทนเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า King of Cups คือคุณชอบชีวิตสันโดษแบบเงียบๆคนเดียวนะคะ แบบเงียบๆคนเดียวลำพัง แล้วก็ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร หรือคุณชอบอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวดมนต์ภาวนาทำสมาธิ มีแพลนในใจนะคะ หรือว่าอยากจะทำอะไร บางอย่างที่ เอ่อ คุณไม่ได้เล่าบอกใคร หรือว่าไม่ได้ปรึกษาใครหรอก ทำคนเดียวคิดเอง สิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ จะดีขึ้น ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน มันจะมีขึ้นมีลงนะคะ ในช่วงสามเดือนนี้นะ บาง บางช่วงบางเดือน จะยังตึงอยู่ ยังเงียบอยู่ แต่บางเดือนนะคะ เดือนพฤษภามิถุนาก็อาจจะดูหวือหวาสำหรับคุณดูทำให้คุณมีความสุขยิ้มแย้มออกมาได้ ไพ่ The Hangman ใบนี้คือยังกังวล มีความทุกข์ในใจ สามเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวให้คุณต้องเครียด นะคะ หรือว่าการตัดสินใจที่ค่อนข้างยาก หรืออุปสรรคที่คุณพบเจอ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Knight of Cups อัศวิน คือการเดินทางของคุณ คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางทางใกล้ไกลนะคะ ในประเทศต่างประเทศ ต่างจังหวัดนะคะ ไปสถานที่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การไปทำบุญ หรือการเดินทางไปพบเจอคนที่คุณคุยทำธุรกิจด้วย หรือว่าเจอวงศาคณาญาติของคุณ ไปทำบุญแล้วกลับมามีโชคมีลาภ มีสิ่งที่ดีๆ ความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้น การเริ่มต้นเรื่องราวชีวิตใหม่ๆ หรือว่าทางออก คุณจะพบเจอทางออกหนทางออกในชีวิตนะคะ ว่าคุณจะแก้ไขยังไง ไพ่ใบนี้ The Tower คือ สิ่งที่กังวลใจ ระวังฟืนไฟ เอ่อ หรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสงเอกสาร นะคะ หรือว่า เอ่อ ของ ของแตกหักของร้าวนะคะ ระวังฟืนไฟด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรอำนวยพรชัยให้กับคุณ บุญกุศลที่คุณทำสามเดือนนี้จะมีข่าวคราวในด้านดีๆเกิดขึ้นนะคะ ทำให้คุณรู้สึกพบทางออกทางสว่างในชีวิต หรือว่าจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือว่าคุณอยากจะมีบ้านนะคะ อยากจะมีที่ที่ทาง หรือคุณจะย้ายไปอยู่ในห้องใหม่ บ้านใหม่ หรือสถานที่ใหม่ๆ ที่ทำให้คุณสงบสงบสุข มีความสบายใจ หรือฮวงจุ้ยที่ดีนั่นเองไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเงินที่คุณจะได้รับในสามเดือนนี้นะคะ ถือว่าเงินค่อนข้างเข้ามาเยอะไพ่ใบนี้คุณเป็นนักคิดนักจินตนาการ แล้วก็คิดฝันอยากจะได้หรืออยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่มันเป็นความฝันความคิดอยู่นะคะ คุณอาจจะลงมือทำไปแล้ว หรือยังไม่ได้ลงมือทำในสามเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวไพ่ใบนี้ความกังวลใจภาระหนี้สินหรือปัญหาที่มันติดขัดรอบด้านในสามเดือนนี้คุณก็ยังลุ้นอยู่ว่ามันจะคลี่คลายไปในด้านดีบ้างไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ไพ่ใบนี้คือการที่คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงและพร้อมที่จะทำมัน คือสามเดือนนี้อาจจะมีการชีพจรลงเท้าคุณได้เดินทางไปที่ใดสักแห่งหนึ่งหรือว่าจะมีคนเดินทางมาหาคุณก็เป็นได้นะไพ่ใบนี้ King of Pentacles คือยังไง ยังไงเงินที่เราคอยก็จะได้ค่ะ อาจจะได้ เอ่อ ไม่เท่าจำนวนที่คุณขอหรือว่ารอนะ อาจจะได้บ้างในบางส่วน ไพ่ใบนี้คือการเพียรพยายามของคุณยังต้องต่อสู้ยังต้องลุยค่ะ มีช่วงดีช่วงไม่ดีนะคะ สลับปะปนกันไปนะคะ ไพ่ใบนี้คือธุรกิจการงานจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูจะดีขึ้น ดีขึ้นค่อนข้างมากเลยด้วยความขยันอดทนของคุณ การรอคอยข่าวคราว คุณกำลังรอคอยข่าวคราวอะไรอยู่ในสามเดือนนี้จะได้รับข่าวคราวนั้นนะ และการเงินจะขยับดีขึ้น คุณกำลังเก็บเงินสะสมไว้ปลูกบ้านสร้างบ้านปลูกกระท่อมของคุณ หรือว่ากำลังเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวหลังจากที่เงินใช้ไปค่อนข้างเยอะ หรือว่าเงินกำลังหมุนไม่ทันอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรคุณในสามเดือนนี้จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ถือว่าชีวิตของคุณจะขยับได้ดีขึ้นเยอะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคจะติดขัดอะไรบ้าง แต่ว่ามันจะเป็นทิศทางไปในด้านที่ดีอะค่ะ มันจะมีสลับบ้างในช่วงจังหวะอารมณ์ของคุณที่เกิดการเศร้าหมอง ความเสียใจ ความเครียด ความกังวลอะไรต่างๆ แต่คุณก็จะผ่านมันไปได้ เพราะสายบุญอย่างคุณนะคะ เช่นคุณเนี่ยย่อมจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอน ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ ส่งพลังใจให้ทุกท่านให้พบสิ่งที่ดีๆในสามเดือนนี้นะคะ ไพ่ไพ่คลิปนี้นะคะ เป็น คลิปที่สรุปภาพรวมในสามเดือนข้างหน้านะคะ เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยค่ะ แล้วคุณก็สามารถกลับมาย้อนดูได้อีกครั้งว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างแบบที่หมอควีนทำนายไว้ล่วงหน้า ขอให้ทุกท่านเนี่ยจงโชคดี แล้วก็มีปาฏิหาริย์และพบสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตทุกท่านเลย มีเงินใช้ไม่ขาดมือได้เงินไปต่อยอดทำบุญ ไปสร้างชีวิตไป ต่อยอดธุรกิจดังที่ท่านปรารถนานะคะ โชคดี สวัสดีค่ะ